พาคุณผู้ชมไปชมบ้านของพลทหารอดิศรนะคะ ที่ยกกระท่อมอยู่ ทางบ้านมีฐานะยากจน มีอาชีพรับจ้างรายวันเท่านั้นค่ะ จากเหตุการณ์ที่พลทหารอดิศรป้อมกลางหรือโก้ ตำแหน่งพลปืนกลมินิสังกัดกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 3 ที่ประจำการณชายแดนไทยกัมพูชา เหยียบกับระเบิด PMN2 ขณะออกตรวจแนวบังเกอร์ 11-12 บริเวณด้านขวาของปราสาทตาควาย อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ เมื่อเวลา 15:45 นาทีแรงระเบิดทำให้ข้อเท้าขวาบาดเจ็บสาหัส ล่าสุดอยู่ระหว่างการรักษาและอาการปลอดภัยแล้ว โดยทางทีมข่าวได้ลงพื้นที่ไปยังบ้านบุไทย ตำบลทุ่งสว่าง อำเภอประทาย จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นบ้านเกิดของพลทหารอดิศร คุณพ่อและคุณแม่ของพลทหารอดิศรได้นำทีมข่าวไปดูสภาพความเป็นอยู่ ที่บ้านนั้นเป็นลักษณะเพิงพักหรือกระท่อม มีสภาพทรุดโทรมผุพัง ซึ่งคุณพ่อไหลป้อมกลางอายุ 56 ปีก็บอกว่า พ่อเสียใจที่ลูกต้องพิการ แต่พ่อยังภูมิใจที่ลูกชายได้ปฏิบัติหน้าที่ปกป้องประเทศชาติ ซึ่งภาคภูมิใจในการทำหน้าที่ของลูกชายเป็นอย่างมาก โดยก่อนหน้านี้ลูกชายและลูกสะใภ้วางแผนเตรียมที่จะไปทำงานโรงงานที่จังหวัดระยอง แต่มาจับสลากได้ใบแดง และได้ไปรับราชการทหารก่อนทำให้ภรรยาของพลทหารอดิศรก็ต้องไปหารับจ้างทำงานทั่วไป เพื่อเลี้ยงดูลูกสาววัย 3 ขวบ โดยคุณพ่อไหลยังบอกอีกนะคะว่า ครอบครัวของคุณพ่อนั้นมีลูกชาย2 คน คนโตทำงานขับรถรับส่งสินค้าบริษัทเอกชน ส่วนคนเล็กคือพลทหารอดิศรซึ่งคุณพ่อยอมรับว่าครอบครัวของคุณพ่อฐานะยากจนมาก สาเหตุที่ต้องออกมายกกระท่อมอยู่ เพราะว่าบ้านหลังเดิมนั้นยกให้ลูกชายอยู่กับภรรยาและหลานสาวแล้ว เพราะว่าบ้านนั้นมีขนาดค่อนข้างเล็ก ซึ่งกระท่อมที่คุณพ่ออาศัยอยู่กับคุณแม่ก็มีสภาพผุพังมากแล้ว ซึ่งตอนนี้อยากจะเปลี่ยนหลังคากระท่อมใหม่ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน แต่ก็เดือดร้อนมากเพราะตนไม่มีเงิน ต้องไปหารับจ้างรายวันทั่วไปเท่านั้นเองค่ะ ก็หวังว่าจากนี้ชีวิตของครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ของพลทหารอดิศรจะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะ